สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เรามาที่ทาคายาม่า ก็จะมากินเนื้อฮิดะ เนื้อฮิดะ ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากรอมาหนึ่งชั่วโมง เราก็ได้คิวมากินแล้วนะ
นี่เอกสดชื่นครับจะมามาชิมเนื้อฮิดะ
รอมาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ข้างนอกหนาวมากหกองศา แล้วเราก็ได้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 ทานแล้วนะ นี่เนื้อฮิดะ ขนาดนี้พวกนี้ประมาณประมาณประมาณสิบชิ้น ก็จะประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่นั้นน่ะ มันออกจะแพงหน่อย แต่ว่าบ้านเราเนื้อก็แพงกันเนอะโลหนึ่งหลายบาทเหมือนกันนะ อืมอือฮะ
Thank you
อือฮึ
เราสาเกครับสาเกเรา
ก็ แล้วก็กินกับเหล้าสาเก คนไทยขาดไม่ได้ มีข้าวด้วย
นี่มาอีกแล้วจานหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ เหล้าขาวนะ อันนี้น้ำโซดา โซดา
มาแล้วจานหนึ่ง
มะนาวโซดา อันนี้ อันนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นไฮไลท์
เรียกว่า
สำอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร อะไร Deluxe Lion ขนาดนี้
เตาหน่อยครับย่างเตา
อือฮึ อันนี้เราก็จะเริ่มย่างในเตาแล้วนะคะ มาดูว่าจะฟินขนาดไหน อ่า เขาทำกันให้ทำกันต่อหน้าเราเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำเนี่ยทำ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 อ่า แล้วเราก็ต้องมีผักด้วย ต้องมีสลัดด้วย มื้อนี้ต้องมีผักนิดนึง กินแต่เนื้อไม่ได้ มันต้องมีผัก กินแต่เนื้อมันซีแต่ไส้ไม่ได้นะ ห้ามซีแต่ไส้
เอกสดชื่นครับ
ขอตัวไปย่าง ขอตัวไปย่าง ย่าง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 ด้วยความละมุน ย่างย่างย่าง วันนี้กินน้ำมะนาว วันนี้กินสาเก มาถึงแล้วต้องกินสาเก
เดี๋ยวกินเผื่อครับตอนนี้จอกหนึ่งก่อน
แซ่บบอ โอเค โอเค เดี๋ยวขอเวลาย่างแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันจะไกลมันจะไหม้
อย่าเอาไว้นานมัน
ไฟ มันจะย่างไก่มันไหม้
อ่าฮะ หอมกลิ่นเนื้อย่างหอมมาก หอมอืม
นั่นน่ะสลัดใช่ไหม
หอมอ่าใช่ ใช่แล้วอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
สลัดครับ
อืม French French สลัด อือฮึ มื้อนี้น่าจะ เอาการ ให้งบประมาณสามร้อย อุ้ยหอมหอม หอม หอมม่วง หอมมาก เอาพริกมาใส่นิดนึง อืม อืม โอเค น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม คนไทยกำลังลุยใส่พริก ใส่พริกใส่พริกใส่พริก
ชิมก่อน
これいちばんです。ロースみっつ。いちばんのロースみっつ。
ไม่ อย่างนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่เลย
นุ่มได้แล้วได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว อย่าย่างนาน นุ่มมากอืม อืม ไม่เหมือนกินเนื้อเลยอะ
อะไร
เหมือนกินหนังไก่อะ
ทำไมไฟมันแรง
แต่ได้ ได้กลิ่นเนื้อ แต่ความนุ่มมันประมาณหนังไก่ค่ะ อืม เยี่ยม เข้าแถวชั่วโมงหนึ่งมากิน
いけるなら言ってよ。
ฟินขนาด
ไฟทำไมมัน
เอาออกดีครับ ไฟมันลุกก็อืม มันไหม้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่เราทิ้งเอา
เอาออกสิ เอาออก เอาออก เอาออกมาใส่ชามไว้ ใส่ถ้วยไว้เนี่ย ถ้วยน้อยๆเนี่ย
มันยังไม่สุกเลย
เฮ้ยเขาไม่เคยกิน นั่นหรอก สุกมากมันแข็ง
มันยังแดงอยู่เลย
มันแดงหรือมันไหม้แล้วนะ อืม เอาคอยดูพี่เอกกินคำแรกเป็นยังไง
สดชื่น เนื้อฮิดะคำแรก คำแรกลงท้องครับ
บอกเลย
ลงท้องครับ
ว่า
อืม นุ่มมาก นุ่มนุ่ม เอกสดชื่น
ขอตัวไปกินก่อนนะ อย่าอิจฉากันเลย แซ่บอีหลี